สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้พบกับชินในช่องบุญแก้วฟาร์มนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาทำแปลงปลูกผักแบบง่าย ๆนะครับ ซึ่งแปลงปลูกผักที่ผมทำเนี่ย ผมเนี่ยก็จะเอาอิฐบล็อกนะครับ เอามาต่อแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนครับ ซึ่งอิฐบล็อกเนี่ยก็จะมีตัวปุ่มแบบนี้นะเพื่อที่จะทำให้ไม่ล้มง่ายนะครับนี่ ดึงแล้วล้มยากเลยนะ เพราะว่าเขายึดกันไว้นะครับ นี่นะครับ ทุกคนครับเอ้ยหนัก นี่นะครับ ตรงนี้ครับเนี่ยก็จะมีหลุมแบบนี้นะ เพื่อที่เอาไว้ใส่แบบนี้ครับ ชุบ แล้วเมื่อเขาลงล็อกนะ มันก็จะแน่นแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนครับ ข้อดีของการสร้างแปลงปลูกผักแบบนี้นะครับ ก็คือเขาเนี่ยสามารถที่จะสร้างได้ง่ายนะครับ หรือว่าเวลาที่เราเนี่ยอยากจะย้ายก็ย้ายได้สะดวกนะแค่ยกแล้วจากนั้นก็เอาไปวางไว้ที่ใหม่นะครับ ส่วนดินปลูกที่ผมเนี่ยทำอันนี้เนี่ย ผมเนี่ยก็จะใช้อัตราส่วนทั้งหมด 4 ส่วนนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือดินปลูก 1 ส่วนนะครับ 2 ก็คือปุ๋ยหมักอีก 1 ส่วนนะครับ 3 แกลบอีก 1 ส่วนนะครับ แล้วอย่างสุดท้ายแล้วก็คือใบไม้แห้งนะเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินนะครับ อุ้ยแม่ ตัวนี้มีแมงแดง ไปไม่แมงแดงมดแดง คันไฟด้วย เมื่อผสมเสร็จแล้วทั้ง4ส่วนนะครับ ผมเนี่ยก็จะเอามาเทในแปลงนี่เลยนะครับ ทุกคนครับ และปิดท้ายด้วยการโรยแกลบนะเพื่อเก็บความชุ่มชื้นเอาไว้นะครับ หลังจากที่เราเนี่ยผสมดินแล้วเอาไว้ในแปลงแล้วนะครับ เราเนี่ยก็จะหมักทิ้งไว้2เดือนนะครับ ตอนนี้เนี่ยทั้งสองแปลงนี้ก็2เดือนแล้วนะครับ ส่วนแปลงนี้เนี่ยผมก็ปลูกถั่วฝักยาวไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็จะมาปลูกข้าวโพดกันนะครับใน2แปลงนี้เลยนะครับ ทุกคนครับ วันนี้นะครับเราเนี่ยจะมาปลูกข้าวโพดหวานที่แบบกินสดได้นะครับ2สายพันธุ์นะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะปลูกแปลงละพันนะครับ ทุกคนครับ พันธุ์แรกนะที่เราเนี่ยจะปลูกก็คือมีโอเอ้ยไม่ใช่ครับมีทูนะครับทุกคนครับ ส่วนพันธุ์ที่2เนี่ยก็จะเป็น ไดมอนด์สวีทนะครับ อันนี้ก็น่าจะรู้แล้วครับว่าหวานนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอ ปลูกไดมอนด์สวีทก่อนเลยนะครับ เพราะชื่อน่าปลูกมาก อันนี้มีทั้งหมด60กรัมนะทุกคนครับไม่ใช่60เม็ดนะ อู้ อะไรเนี่ย ข้าวโพดหรือทับทิมอ่ะ <laughs> เขาใส่สารอะไรนะเร่งโต
สารกันเชื้อรามั้ง
อ๋อเมื่อกี้นะผมเนี่ยทำเมล็ดข้าวโพดหล่นไปครับเกือบหมดถุงเลยนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า วันนี้เนี่ยผมจะปลูกแค่สายพันธุ์เดียวก็พอแล้วนะนั่นก็คือไดมอนด์สวีทนะครับทุกคนครับ เรานะครับจะใช้วิธีการปลูกแบบหยอดเมล็ดนะครับ ทุกคนครับ เราเนี่ยก็จะขุดหลุมประมาณเท่านี้นะครับ ห่างกันประมาณเท่านี้เลย เราจะขุดหลุมให้ลึกนิดนึงนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็หยอดเมล็ดลงไปนะครับ3เมล็ดนะครับ เก็บไว้เก็บไว้ ตอนนี้นะครับเราเนี่ยก็ปลูกทั้งสองแปลงเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารดน้ำกันเลยนะครับ เราเนี่ยจะรดน้ำให้เป็นฝอยๆแบบนี้นะ ไม่งั้นเนี่ยเม็ดจะลอยขึ้นมานะครับ หลังจากที่เรารดจนชุ่มเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะปล่อยให้เขางอกนะครับ ถ้าเขางอกเนี่ยเราเนี่ยก็จะให้ปุ๋ยทุกๆ 7 วันนะครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เอ้ย <laughs> กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย